เรากลับมาจุดเดิมเมื่อเช้าที่เรามาเห็น ลำห้วยขาดครับตอนนี้ท่วมถนนเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่
อืม
เรียบร้อยเลยครับ ทางที่เคยเดินลงไปถ่ายทำได้ก็น่าจะไปไม่ได้แล้วครับ
นี่ต้องเห็น
อืม ถนนน่าจะยุบแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิ
มันเสมอเลยมันเนี่ย
น้ำตอนนี้น่าจะยันเสมอกับลำห้วยครับเสมอกันเรียบร้อยแล้ว
มีไหลออกตั้งกี่เด้อ
อืม
ไหลออกตั้งหวยแล้วสิ
น้ำมันมาเยอะโอ้มันเต็มลำห้วยกว่าเดิมตัวนี่ น้ำมาแรงกว่าเดิม น้ำ
มี น้าอยู่นั่นว่าสิบ่ท่วม
เออน้ำมันน้ำมันมาแรงกว่าเดิม น้ำมาแรงกว่าเดิมมาแรงกว่าเมื่อเช้าเพราะว่าเขื่อนที่เขาปล่อยออกมาน่าจะ
ไม่น่าจะ
เขื่อนที่เขาปล่อยออกมามันน่าจะไอ้นี่มันน่าจะปล่อยออกมาเยอะกว่าเดิมเพราะว่ามันขาดไง
น้ายายบ่ท่วมดอกลาแล้วว่า
เขื่อนเขื่อนเอียงก่อนใจ
ค่ะ
เขื่อนเอียงก่อน
นี่หน้าเรา
ที่อยู่บนระเบือ
หน้ายายบ่ท่วมดอกหน้ายายสูงอยู่แล้วว่ะ
แล้วว่า
อืม
เตรียมเกือบเลยย่ายตัวนี้
สูงบ่สั่น
เดี๋ยวเราลงไปดูกัน มี ขึ้นสูงกว่าเดิม แล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวมากกว่าเดิม ผมไปเห็นต้นสายปลายเหตุแล้วครับน้ำที่มาตรงนี้ ของเขาก็ขาดมาเหมือนกัน ตอนนี้อัปเดตสถานการณ์ครับ น้ำขึ้นสูงกว่าเดิม ดูดูท้องฟ้าสิ โหดร้ายมากครับปีนี้ ใจ ใจร้ายกับชาวนามาก
เอาไปดำพ่อกันกล้าจ้องไปขาไอายพ่อ
ดูสิครับทุกคน ผมว่าแล้วภายไม่เกินสองชั่วโมงครับ ดูน้ำไหลสะพาน น่ากลัวมาก อืม ขาดมาจนเลยกอไผ่มานี่เลยครับตอนนี้ กั้นยังไงมันก็ไม่อยู่นะเพราะว่ามันน้ำมวลน้ำมันมาสูงกว่าเดิม ตอนที่เรามานะครับผมยังเดินไปจนถึงกอไผ่ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามวลน้ำมันมาจากที่เราขับรถไปดูใช่ไหม ดูจากคลิป ที่แล้วนะครับ น้ำมาเยอะกว่าเดิม ไม่เหลืออะไรเลย ท่วมยันถนน นี่ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งทางนี้ก็ข้ามมาจนว่า ไม่เหลือต้นข้าวแล้ว โอ้เขื่อนแค่เขื่อนแตกไอ้ที่อยู่บรบือนะมันมาจนยันถึงนี่เลยนะ ดูดิ สะพานนี้จะเอาอยู่ไหมเนี่ย ล้นออกไปหมดแล้วเมื่อเช้ายังเห็นเป็นท้องนาดีๆอยู่เลย ทางนี้รอดครับ ทางนี้ไม่โดน ใช่ ทางนี้รอดได้ไง ทางนี้บ่เป็นหยัง รอดเฉยเลยแต่ว่าก็เสียวๆอยู่นะมาดูกัน ถ้าตรงนี้ขาดก็ไม่รอดเหมือนกัน นี่ ตรงนี้ก็ ไม่ได้หนาอะไรถนนไม่ได้หนาอะไรนะครับ ชาวนาถ้าเกิดเป็นห่วงนาตัวเองก็ น่าที่จะมากั้นอะไรสักหน่อยก็ดีนะเพราะว่าน้ำมันขึ้นอีกแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยนิดเดียวเอง ประมาณสักสามเมตรเนี่ยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย นี่ เนี่ยเสียวเสียวตรงนี้เลยนี่ แต่น้ำส่วนมากมันจะ ไปทางนั้นอ่ะ ตรงนี้เป็นโค้ง ตรงนี้เป็นท้องตรงนั้นเป็นที่ปะทะ ปะทะกับ แนวแนวน้ำที่พุ่งไป ทางนี้ก็น่าจะรอด น่าจะไม่มีปัญหา เมื่อเช้าเนี่ยถึงจะมากั้นให้ตายก็ไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันมาแรงจริงๆ
เขาเจ้า รักของ
หนักคือกันหนักมาจากพูดมาจากยังกับกัมพีป่ะ ผมไปขี่รถไปเบิ้งออกมาเบิ้งมาแล้ว
ย่า
ขาด เคลื่อนกระแตกอยู่บัวมาด
เข้ามา
บัวมาดกับเคลื่อนแตกคือกัน แตกลงไปโอ้หนัก แสดงว่าทางร้อยเอ็ดนี่ก็คือกัน
ไปต้องถามแล้วแหละ
ดูเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันจะท่วมถนนท่วมจริงๆ ที่บอกว่าถนนเส้นนี้น่าจะท่วมก็ท่วมจริงๆครับ ผมว่าน่าจะท่วมจนขับไม่ได้อะจนไปไม่ได้เลยนะ น่าจะไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดน้ำมันยันขึ้นอีกปุ๊บ ใช่ไหม อ่าน้ำฝั่งเนี้ยเสมอกับเสมอกับลำห้วยเนี่ยนะ ตรงนั้นก็น่าจะสูงมากนะครับตรงนั้นอ่ะ เพราะตอนนี้มันกำลังทะลักเข้าไป ถ้าเกิดมันยันเสมอกัน สองฝั่งเสมอกันถนนเส้นนี้ไปไม่ได้ ระวังรถ นี่นะครับ ผลกระทบ ที่มาจากเขื่อนแตกนะครับผม ตรงนี้ไม่เคยเห็นลำห้วยนี้ขาดสักทีครับครั้งแรกเลย ที่ได้เห็นเพราะว่าน้ำซัดมานะครับดู ซัด เศษฝุ่นมาตรงนี้แล้วก็ ขาดตรงนี้ เนี่ยดู ขาดซัดมาตรงนี้นี่ ซัดมาแล้วก็ขาด ทีนี้คุณดูบ้านหลังนี้นะครับนี่ บ้านหลังนี้ ถ้าเกิดท่วมจริงๆนะถนนเส้นนี้ก็น่าจะท่วมแล้วเนี่ย คุณคิดดูว่าถ้าเกิดถนนเส้นนี้ท่วมบ้านหลังนี้ดู ระดับ ถึงชั้นแรกเลย ชั้นแรกท่วมเลย แล้วก็อีกฝั่งนี้มาดู ถ้าข้ามถนนมาได้มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะโดนผลกระทบเต็มๆครับนี่ ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ เพราะว่าน้ำที่มาจาก อำเภอบรบือจะมาลงทางนี้ นะครับ จากลำห้วยเมื่อกี้เนี่ยจะ ที่มันขาดนะครับมันก็จะมาลงตรงนี้นะจากที่ลำห้วยตรงนี้ไม่มีน้ำ นะครับตอนนี้ก็กำลังจะมาอย่างแรงเลยกำลังเริ่ม ทวีความเร็วนะครับ เส้นทางตรงนี้ก็ตำบลโคกก่อ ตำบลโคกก่อไปหาบ้านหัวช้าง เลยไปอีกสักนิดก็จะเป็นที่ขาดเมื่อกี้เนี่ย นะครับหัวช้างนานกเขียน มันท่วมตรงนั้นแหละมันก็เลยอ้อมมาลงตรงนี้ครับ มันหาทางไปครับน้ำมันหาทางไป โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแก่งโคกก่อกันนะครับว่าตอนนี้น้ำวิกฤตมากแค่ไหนครับ อัปเดตสถานการณ์แก่งโคกก่อครับเข้าขั้นวิกฤตเหมือนกันนะครับ ตอนนี้น้ำมวลมหาศาลก็หลั่งไหลเข้ามาในแก่งโคกก่อครับ เข้ามาอย่างรวดเร็ว นะ เมื่อเช้ามาก็ไม่ได้อยู่ระดับนี้ลึกกว่านี้ครับ ตอนนี้น่าจะเข้าขั้นวิกฤตนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ระบายน้ำ ปากกระโถนนะครับระบายน้ำ น้ำยังไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับในแก่งโคกก่อ ถ้าตรงนี้ขาดนะครับแก่งเลิงจาน แล้วก็ตัวจังหวัดมหาสารคามไม่รอดครับน่าจะท่วมเลยท่วมหนักกว่าทุกปีที่เคยเป็นมานะครับถ้าตรงนี้ขาด
อันนี้มันเป็นไงหลาย
นะ นี่นะครับมาดู
อันนี้ไหลลงไปใน
ก็ไปแก่งเลิงจานนี่ นะครับ
ไหลลงไปแกง
นี่ เปิดกระจกได้
ไม่ อันนี้กันไหลแห้งคือกันตัวนี้
นี่ครับ นี่แหละ
ปล่อยเต็มมาตาเลย
ไปเฮี้ยนพญสีนี่แหละ
น้ำบ่ให้ได้ไปหอดแกงมันบ่เนี่ยที่เฮาไปบ่เจ้า
อ่า เดี๋ยวจะพาขับไปดูข้างล่าง ตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับน้ำเปลี่ยนสีจากสีใสกลายเป็นสีขุ่นเรียบร้อยครับ แล้วก็ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับ นี่คือจุด ที่มวลน้ำมหาศาลไหลลงมารวมกันนะครับ ที่แก่งโคกก่อ ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองมหาสารคามนะครับผมตรงนี้ ไหลลงมาแล้วก็ ถูกปล่อยลงไป ที่แก่งเลิงจานมหาสารคามนะครับโดยเส้นทางก็จะไปที่ บ้านโคกศรี บ้านกุดแคน ทะลุออกไปทาง นู่นแหละ แก่งเลิงจานนู่นแหละครับ ตอนนี้ถือว่า จะเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับผม แต่ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งตอนที่ผมเป็นเด็ก
อาบคนเป็นปีหกสอง
ครับ ครั้งหนึ่งที่ผมเห็นเคยเป็นเด็กอ่ะ เหลืออยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะ จะจะล้นตรงถนนเนี่ย
จับโดน
แต่ แต่ว่ามันมีปีหนึ่งนี่ที่ว่าเหลืออยู่เมตรหนึ่งที่ขามทางขึ้นนี่ได้บ่แม่นเด็ก
บักโคดุน
แม่นบ่
ว่า มันว่าซ้ำโคดุน
เออปีนั้นมันขาดอยู่น้อยเดียวสิขามทางขึ้นนี่
น้ำมาท่านมานี่เนี่ย
เออกำลังมา
น้ำมาท่านมานี่เนี่ย
บ่ทันได้มาหมดกำลังมา
เมื่อเมื่อปีปีหกสองบักโคดุนนี่ บักโคดุนนี่ยังยังตกขึ้นเดียว งาน ไปเป็นงานคนนึง
ปล่อยหน่อยได้นี่แล้วว่า
อันนี้เนี่ย
ฮะ
ปล่อยหน่อยได้นี่
เบอร์
บ่แม่นปล่อยเด้มันตั้งสิล้นเลยเด้เนี่ยบ่ได้ปล่อย
เมื่อบ้านนั้นจะมีขอยก็ได้ออกไปหาใส่ด่างนี่
มันล้นเลย เออฝายน้ำล้นปิดบ่ได้เลย
น้ำเสียอยู่เม็ด เข้าหูเม็ดแบบสิบคนบ้าน
เมื่อเช้าผมมาเบิ่งน้ำมันบ่ทันล้นทำบ่แม่นติ ล้นไป
เมื่อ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 เช้านี่ ว้าวกลับมาจากใต้ด่างน้ำมันเสียอยู่ห่างเส้นน่ะ
เออมันบ่ทันล้นเนี่ยตอนที่ว่าน้ำข้ามมองหันบ่ทันล้นเนี่ย มันของก็ว่าผมกลับขึ้นมานี่เหลียวเบิ่งอีกน้ำยันกันหรอกกับทางพุ่น
ที่สองคนผมมาขึ้นนอนอยู่แพ้วันนี้หัวผ้าห่มใต้ด่างขึ้นแม่มนี่
ครับน้ำมันก็ไหลเข้ามาเช้านี่แหละนี่ น้ำกับตรงโรงเรียนแก่งโคกก่อตอนนี้ยันกันเรียบร้อยแล้วเสมอกัน
น้ำน้ำน้ำจากบ้านผู้ดินบ้านนั้น บ้านน้องบัวไม่มีบ้านนั้นมันใครมาให้มานี่นี่ ภาคไปว่าได้เจ็ดเจ้า รวดรวดรวดอย่างนั้น
เดี๋ยวพาไปดูลำห้วยลำห้วยที่เขาขุดใหม่บ้านโคกศรีนะครับ มันจะโหดแค่ไหนไปดูกัน
เรียบกับเรียบกับผมเอาที่บ้าน
ไป